อยู่ตรงนั้นเองเหรอมึงก็มึงมึงจะไปสิบักฮานี่มึงเรียกไก่กูตี
คำเตือนระวังหูดับปวดลดเสียงลงซะเตือนแล้วนะ
เอาละครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมสุขุมทุกคนเลยนะครับเด้อวันนี้ก็มาอยู่กับผม วี ซี พี ซี เอช กับเกมที่มีชื่อว่า Rat นะครับผมอ่านถึงปะ Rat หรือลักก็ไม่รู้ A R เอ้ย E อย่างวะ R R A K E นะครับผมนะก็แบบผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะโอเคโอเคซึ่งวันนี้ผมก็จะมาเล่นให้เบิ่งกันนะครับว่าเบิ่งนะฮะในเรื่องเกมนี้มันก็เหมือนกับแบบว่าให้เราไปล่าไอไอตัวเนี้ยไออะไรนะไอแรดเนี่ยใช่ไหมชื่อมันชื่อแรดใช่ไหมมันก็จะมีตอนกลางคืนให้เราไปติดกล้องนะครับโอเคมาเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมจะเอาจากที่ผมเอากล้องไปก่อนเก้าตัว กับ โน้ตบุ๊กมันบอกเขาเรียกอะไรอ่ะอ๋อนี่มันจะให้นอนเลยบอกเฮ้ยยังยังต้องไปติดกล้องก่อน เออ แล้วก็ต้องเอากล้องไปให้เยอะๆเลยนะครับ วินี่อะไรเนี่ย อาจิโบริเปอร์เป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 โอเครู้แล้ว <laughs> อ่าตัวนี้คือถ่านไฟฉายใช่ไหม อ่าเก็บปืนไปด้วยเว้ย นี่กล่องปฐมพยาบาล เสียงอะไรมันเดินอยู่อุ๊ยหมู อุ๊ยเป็นไรอะ <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปเอาของจุดตรงนี้ก่อนนะครับอันนี้เป็นอาหารหมูนะเว้ย เก็บไปหนึ่งอันอันนี้ก็อาหารหมู หมูไม่ร้องอู้เหรอหมูร้องอู้อย่างนี้เหรอหมูห้องคือหมาตายของแท้ แดกให้เยอะเลย โอเค ต่อไปนะเราจะเอากล้องวางนะผมกดตัว C นะครับ ติดไปเลย เออติดใส่หมูแล้วเว้ย แล้วก็ตัว M เปิดแมปเพื่อไปหาจุดวางกล้องนะครับจุดแดงๆคือจุดที่เรายังไม่ได้วางกล้องนะครับผมจะมีอยู่ทั้งหมดโอ้หลายจุดคักเว้ย เอาละ เอาจุดนี้ก่อนนะครับผม ติดกล้องไปโอเคมันขึ้นเขียวเหลือๆแล้ว โอเคติดไปสองจุดแล้วนะครับผม มันเป็นหยังเราต้องรีบไปนะนะเพราะว่ามันจะมีเวลาอยู่ด้านล่างเนี่ยเห็นไหมเอาละแล้วอีกติดต้นนึงที่ใส่วะนี่ไงเจอละ ติดไปเลยอุ้ย ตรงสีเขียวอุ้ยหามึง มันอีหยังวะน้ำตี เราจะติดตรงไหนอะกล้อง อ๋อนี่ไงเห็นละ เอาละติดไปเลย ติดเลย เยี่ยมอีหยังวะนี่ มันคืออีหยังนี่ เอาละหามุมติดกล้องกันเถอะครับผมอ๋อนี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว ติดไปเอา ติดได้ห้ากล้องเหรอ ผมมีกี่กล้องแล้วเนี่ยเอา หนึ่งสองสามสี่ สี่ กูยังมีอีกกล้องนึงนะ ใส่ได้ห้ากล้องนะครับโอเคช่วงนี้เป็นเวลาที่เราจะต้องออกไปสำรวจ ตัวไอคือกระเป๋าเป้นะครับผมโอเคผมจะไปที่จุดอ่าภูเขานะเพราะว่าจะมีของดีๆนะครับคลิปนี้ระวังหูแตกนะครับผมเวลาผีมาผมอาจจะตกใจนะครับเออมันไม่ใช่ผีมันเป็นเอเลี่ยน เสียงอะไรอ่ะ อุ้ย เฮ้ย มีเสียงด้วย เฮ้ย น่ากลัว เอาแล้วมึงเอ้ย ยิ่งเดินเข้าใกล้ยิ่งมีเสียง เอาเว้ย อุ้ย โอ้โห โอ้โห กูเสียวสันหลังเลยกูแคสเกมตอนสามทุ่ม อ๋อ เสียงหายไปแล้วเว้ย เฮ้ย ผมรู้สึกว่าผมเหยียบน้ำใช่ไหม เฮ้ย โอ้เชิด มีฆ่าคนพร้อม ยิงได้บ่ โอ้ยอีหยังเนี่ย อะไรอะอะไรเล็กๆตรงนี้ โอเค นี่ไงเราเจอปืนเอ่อสไนแล้วนะครับ สไนมีลูกซองไหมเอ้ยไม่ใช่ <laughs> สไนมีกระสุนไหม <laughs> โอ้กระสุนสองนัด อ๋อ กระสุนสองนัดเว้ย โอ้นี่ไง เออ ไม่ใช่สองนัดแปดนัดเลย สวยงามสวยหมู เอาละครับเราจะกลับไปที่แคมป์ด่วนเลยนะครับ โอ้โหน่ากลัว น่ากลัวเป็นบ้าเลยโถไอ้ซาร่า เธอทำแบบนี้กับเราไม่ได้นะ เฮ้ย โอ้เฮ้ยมัน อ่า หมูเราก็อยู่นี่ครับ อยู่ดีไม่แห้งบ่หำ ปวดขี่บ่ อ่าโอเคนะครับ เข้ารถมา yes อ่า
ใส่หูฟังด้วยนะ เตือนแล้วนะ
โอเค มาเว้ย ดูสิ อ่าอันนี้กล้องหนึ่งของเรานะครับนั่นก็คือกล้องหมูของเรานั่นเองนะครับเฮ้ยยังอะ อะไรตรงนี้ อะไรอยู่ตรงนี้ อะไรอยู่ตรงนี้ ก็ไม่มีอะไรเลยนี่หว่า กล้องที่สองสิ อืมก็ไม่มีอะไรเลยนี่หว่า คือกล้องที่หนึ่งเดินใช่ไหมเออ แล้วกล้องที่สามอะ ก็ไม่เห็นมีอะไรเลยนี่หว่า ไม่มีอะไรนะเฮ้ยกล้องที่หนึ่งเป็นไร กล้องที่หนึ่งคืออะไรเมื่อกี้นี่มันขึ้นแดงๆผมเลยกดเข้ามาดู มันไม่มีอะไรอ่ะ แล้วเนี่ยหมูอ่ะ หมูเดินไป โอ้ย อะไรอ่ะ โอ้ย โอ้โหกูตกใจเลย เราต้องไปตรวจสอบกล้องเราไหม จะเอาอันนี้สองอุ้ย เออ ผมต้องดูผ่านกล้องอัน เล็กมันเล็กจังอะ ผมจะดู อ๋อตัว F เปิดไฟ ผมจะออกไปล่าผีนะครับแม่ผมจะออกไปล่าเอเลี่ยน ฉันจะล่าพวกแกแน่นอน พวกแกไม่ต้องห่วงหรอกนะ <laughs> แกเดินมาได้เลยฉันไม่กลัวแกหรอกนะ เชิญออกมาได้เลย เฮ้ย นั่นอะไรอ๋อหมูกู แม่จะทำ อย่าทำให้ตกใจสิเจ้าหมูนี่แหมโถเอ้ย ขนเสียหายไปหมดเลยเนี่ยไว้ห้ากินหัวมึง อะไรอ่ะ ต้องเดินหนีอะไรสักอย่างใช่ไหม ฟังดีๆนะครับ เสียงเสียงอยู่ตรงนี้ ผมได้ยินเสียงอยู่ตรงนี้ แหม ฉันกลัว เฮ้ย นั่นใช่ขามันไหม เสียงอยู่แถวๆนี้ แหมมีลมพัดลมเพด้วย อะไร ข้างหูกูเลย มึงเป็นไผ มาจะใส่ เหมือนกูกลัว
ไม่ได้อยู่แถวๆนี้ละบัดอยู่ไส
เราเดินค่อยๆโอ้ โอ้โหโอ้โหโอ้คนขี้ลุกเว้ยโอ้โห คือดี เฮ้ย นั่นไงเจอแล้ว <laughs> แหมอยู่ตรงนั้นเองเหรอ มึงมามึงเข้ามาเลย เฮ้ยไปไหนแล้วล่ะ มึงจะไปกินหมูกูเตี้ยฮะ บักหำหน่อย มันไปทางนี้อ่ะ เราจะรีบขึ้นไปตรงนี้ก่อนนะครับ โอเค เฮ้ยกวางตาย ปาด มึงช่างกล้า ทำน้องกูทำน้องกวางอันแสนน่ารักของกูได้ลงคอ นี่ไงมันเดินมาแล้ว อยู่ไหน นี่ไง เฮ้ย เป็นหมูจ้อย เอ้า โอ้นี่ไง ปุ้มโดนไปดิ เดินไปไหนละอ่าเดี๋ยวคิดว่ากูไม่เห็นนะ มันเดินไปแถวๆนี้นะครับ โอ้ต้นไม้ก็บังจังเลยเนี่ย ได้ยินเสียงมันเดินอยู่ ไม่ไม่ไม่มันวิ่งมันวิ่งมันวิ่ง จ๊อบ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 อยู่แถวๆนี้แหละ มาซิ แกกลัวฉันงั้นเหรอฮะ แกเป็นเอเลี่ยนประเภทไหนเนี่ยฮะ มาเซ่ อยู่ตรงนั้นเองเหรอมึงก็มึงมึงจะไปสิบักฮานี่มึงเรียกไก่กูตีบักฮานี่ มึงไปไหนฮะ มึงเดินมาดิ มึงจะรีบไปไหน มาดิเฮ้ย แหม มึงกล้าเดินเหรอมึงทำอย่างนี้แล้วกูก็หนีเหรอฮะ ไม่เป็นไรกูมีสไนด์กูซุ่มยิงมึงได้ ไม่แน่นี่แน่ มันวิ่งมาละ เฮ้ยชักกระสุนก่อน แหมมันเดินทะลุเดอะฟาสไปเลย มานี่ดิ มึงไปไหน มึงจะรีบวิ่งไปไหนแหมมันเดินกลับมาสวนทางกูเลย ยังนี่บ่เห็นเป็นตายานเลยบักฮานี่แหมโอ้แลนคือขี่ข้าดากหลายบักฮามึง มึงจะรีบวิ่งไปไหน เอาเอาติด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  มึงจะไปไหนของมึง เฮ้ยมันขึ้นเขาไปแล้วมันขึ้นเขาไปแล้ว โอเคนะครับเดี๋ยวส่องดู มันคงวิ่งไปไหนสักอย่างอะ เฮ้ย อาศัยความเงียบนะครับ ตอนนี้เสียงมัน เหมือนอยู่ที่ไหนสักอย่าง มันอยู่ไหนวะ อ๋อนั่นไงเจอแล้วแหมอยู่ด้านบนนี่เองอะมาด้านล่างแล้วเหรอ มาดิ นั่นไงเจอละ เจอแล้วนี่ไง <laughs> นี่ไง <laughs> มาดิมาอีกดิโอ้ยเก่งแค่นี้เหรอ แหม ทำเป็นเก่งไปได้ เฮ้ย มามามานี่นี่เดินครับผมเดินตามมึงจะไปใส่บักฮานี่เมีย แหมมันเดินหนีผมไปเลยอ่ะ เอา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 ยิงไม่ได้โอ้ยแม่งเอ้ย โอ้ยมันเล่นผมกลับแล้วไง ไปไหนแล้ววะ โอ้นั่นไง ไอชิบหายโอ้วิ่งไปไกลเลย มึงมานี่เลยมึงมานี่เลย กูจะเอามึงให้ตายวันนี้แหละ เฮ้ยทางไหนทางไหนทางไหน นั่นไงเจอแล้วนี่ไง เจอแล้วนี่ไงติดสอง เจอแหมวิ่งแบบ The Flash เลยเว้ย มึงไม่รอดหรอก มึงไม่รอดอือหือกูนักแม่นสไนมาก่อนยิงพลาด ก็มาสิ เหลืออยู่สิบเจ็ดสิบเจ็ดอ่าสิบเจ็ดนาทีเนี่ย เอาเลยปะล่ะมาเลยปะล่ะฮะ เอ่อ ใกล้เข้ามา นี่เหรอ นี่เหรอ มา มึงมาบักฮา บักฮา แหมมันวิ่งไปอีกแล้วอะ เฮ้ย เฮ้ย นี่ นี่ ไปไหน ไอ้กากเอ้ย นี่เหรอเก่งเหรอ เฮ้ย ชิบหายแล้วครับผม ตอนนี้สไนผมจะไม่เหลือแล้ว แน่แน่อุ้ยเหลือดอกเดียว ไปแล้วเว้ย เฮ้ยมันกากว่ะฉันไม่กลัวแกหรอกแน่ อ่าโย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  <laughs> ท่าเดินมัน สกับบโยบอ่ามาแล้วเว้ย เฮ้ยใกล้ขึ้นใกล้เว้ย มาเลยมาได้เลย มาได้เลยมาได้เลย <laughs> อะไรอะไร เออ เฮ้ย โอ้ยนี่ โอ้โหโห แล้วก็วิ่งไปไหน โอ้ยยิงแบบนี้เหรอ วิ่งไปไหนแล้วอะ เสียงมันอยู่ด้านหน้านี่แหละ อ้าว ตีกูแบบนี้แล้วก็ไปโอ้โหกากใช้ได้เลยนะเนี่ย มาเซ่ เอเลี่ยนเหรอ ฉันไม่เคยกลัวหรอกแน่แกรู้ไหมว่าฉันเป็นใครผมคือแบกิว แน่ เฮ้ยมันเดินมันเดินมันวิ่งมามันวิ่งมาตรงไหนตรงไหน ทางไหน นั่นไง <laughs> เอ้า นี่คือจบเกมแล้วเหรออุ้ย <laughs> จบเกมเร็วเกินน่ะเอาละครับผมสำหรับใครที่ชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมบ๊ายบายครับ